มาต่อกันอีกคันหนึ่งนะครับกับ New Fortuner นะครับรุ่น Cookie นะครับ คันนี้เป็นรหัสเครื่อง จี ดี แล้วนะครับเนาะไม่ใช่เครื่องตัวเก่าละ รถคันนี้นะครับมาด้วยอาการ ดับกลางอากาศนะครับดับกลางอากาศเหมือน ระบบแอร์ตัดหมดอะไรตัดหมดเลยนะครับเพราะว่าไฟในหม้อแบตเตอรี่มันหมดนะครับเนี่ย ไฟในหม้อแบต มันหมดเพราะว่าลูกปืนไดชาร์จมันเสียนะครับ ลูกปืนมูเล่ไดชาร์จอันนี้มันเสียนะครับเนี่ยเนี่ยที่เงาเงานะครับที่เปลี่ยนไปเนี่ย รถรุ่นนี้นะครับพักหลังๆเจอบ่อยแล้วนะครับ New Fortuner กับ Revo เนี่ย เริ่มเจอบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นกับอาการลูกรอกแตกนะครับ นี่ก็แตกครับคันนี้เลขไมล์แสนกว่านะครับนี่แตกละ ตก็แก๊กก็แก๊กนะครับเนี่ยก็แก๊กก็แก๊กลูกปืนแตกสองตับเลยนะครับสามสามตับอ่านมีลูกมูเล่ไดชาร์จอีกอันหนึ่งนะครับ คันนี้ก็เปลี่ยนทั้งหมดสามลูกนะครับก็โรคประจำตัวมันเนาะภาคหลังนี้เจอบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นนะครับ มันจะมีตัวใหญ่ๆกับตัวเล็กนะครับรถรถรุ่นเนี้ย อันนี้คือตัวเล็กนะครับนี่คือตัวใหญ่นะครับ ก็เป็น double นะครับ double เขียนอะไรเนี่ย double นะครับรหัส เจ็ดศูนย์สองเก้านะครับ ก็อันอันเดียวกันนะครับเนี่ย รหัสเจ็ดศูนย์สองเก้าเพราะว่ามันเป็นลูกปืนแท้นะครับ เป็นแบบแท้ติดรถเลยนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ไปเบิกในศูนย์นะถ้าเบิกในศูนย์มันแพงนะครับ ซื้อร้านอะไรเป็นแท้เหมือนกันนะครับยี่ห้อเดียวกันเหมือนกันเป๊ะนะครับ คันนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนมูเล่ไดชาร์จไปสองอันอ่าไม่ไม่พูดผิด ลูกปืนรอกสายพานสองอันนะครับมูมูเล่สายพานสองอัน แล้วก็ มูมูเล่ไดชาร์จมีหนึ่งอันนะครับที่ต้องการที่ต้องเปลี่ยนในคันนี้คันนี้ไม่แสนกว่านะครับก็ เปลี่ยนไปนะครับโรคโรคประจำตัวมันเนาะพักหลังเจอบ่อยแล้วคันนี้ก็ไม่ได้งานยากอะไรนะครับคลิปนี้ก็อย่าสั้นนิดนึงนะครับไม่ได้ยาวอะไรมากมายนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับผม